จุดหนึ่งได้เปรียบเสียเปรียบที่พี่มองเห็นในความที่ว่าเป็นเจมมี่ เจมเองเป็นทั้งช่างถูกต้องไหมครับ
ใช่พี่
และก็เป็นทั้งตัวขับ
ครับ
อาการรถบอกได้
บอกได้พี่ เพราะว่า เรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องอะไรอย่างนี้ผมก็ทำเองบ้าง ขับก็ขับเองก็พอรู้
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพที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 โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้
น้องเจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
น้องเจมส์แนะนำตัวเพื่อนๆอย่างเป็นทางการหน่อยเร็ว
สวัสดีครับผมเจมี่มือสังหารครับ
เจมมี่มือสังหาร แน่นอนตอนนี้ในวงการเริ่มรู้จักชื่อเจมส์แล้ว ยิ่งในเฉพาะสาย driver หรือตัวขับถูกต้องไหมครับ
ใช่พี่
เจมส์ครับ ช่วยเล่าความเป็นมาของเจมส์พี่ฟังหน่อยปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้18พี่
เป็นลูกชายของ
ช่างเจี๊ยบครับ
ช่างเจี๊ยบไหน
เจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมพี่
เจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมเจมส์ครับหลายคนเริ่มมองว่าไอเด็กคนนี้มันเป็นใครอยู่ดีโดดไปขับรถคันนั้นคันนี้ เจมส์เองช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยครับว่าก่อนที่ตัวเองจะมาเป็น driver แรกเริ่มเดิมทีใช้ชีวิตอยู่นครปฐมโดยปกติไหมครับหรือว่ายังไง
แต่ก่อนผมอยู่ที่สุพรรณพี่อยู่กับปู่กับย่า
อยู่กับปู่กับย่า
เรียนตอนเรียนพี่
ตอนเรียน
ครับ
ดื้อไหมโดยส่วนตัว
เอาเรื่องอะ
เอาเรื่อง แสดงว่ามอไซค์นี่เอาหมด
มอไซค์แล้วก่อนผมก็ขับนะพี่
อ่าฮะ
ก่อนที่จะมา ขับมอไซค์ก่อน
หลังถนนอะไรเอาหมด
หลังถนนหลังถนนแล้วก็ในสนามด้วยแต่เป็น
ในสนามด้วย
รถแข่ง
เป็นรถแข่งตอนนั้นขับมอไซค์เวทอะไรจำได้ไหมที่ได้เล่นกับเพื่อน
53รถเบาพี่
53รถเบา แล้ววิ่งเวลาเป็นไงตอนนั้น
เขาจับเป็นวีนะ ประมาณ25วิ
ทำไมถึงมันถึงขนาดนั้นนะ เวลามันถึงเยอะขนาดนั้นนะ
1,000 เมตรพี่
1,000 เมตรอ๋อนี่พูดถึง1,000 เมตร
ใช่พี่
เจมส์ครับด้วยความที่ว่าตัวเราเองนั้นแน่นอนตอนแรกอยู่กับปู่กับย่าที่ต่างจังหวัด เหตุผลอะไรยังไงถึงต้องกลับมาช่วยพ่อทำงานที่อู่ครับ
ก็แต่ก่อนนี้ผมก็เรียนอยู่ที่นั่นแล้วหลังๆเบื่อไม่ผมเป็นคนที่ ไม่อยากเรียนอย่างเงี้ยเพราะตอนเรียนก็ หนีบ้างอะไรบ้าง ก็เลยอยากมาทำงานทำรถ
โดยส่วนตัวชอบเรื่องรถยนต์ไหมจริงๆแล้ว
ชอบผมชอบความเร็วพี่
แล้วชอบงานช่างไหม
ชอบ
ชอบอยู่แล้วด้วย
เพราะว่าที่บ้านก็ทำอยู่แล้วผมก็ส่วนตัวผมก็ชอบอยู่แล้ว
จริงไหมที่เขาบอกว่าพ่อเนี่ยบังคับให้กลับมาเลยต้องมาทำงานที่นครปฐมมาช่วยกูทำอู่
ไม่นะผมมาเองพี่เพราะว่า ผมชอบอยู่แล้วผมก็เลย มาทางนี้
มีประสบการณ์ในงานสายช่างไหมจริงๆแล้วก่อนหน้านี้
ไม่มีเลยพี่ผมออกม .3แล้วก็เรียนปกติพี่โรงเรียนธรรมดา
ไม่มีเลย แล้วนึกยังไงคึกยังไงถึงต้องโดดมาเป็นตัวขับ
อยากลอง อยากลอง ก็เลย ขอลอง ขอลองขับ
ขอลองนี่ขอลองจากใครจากพ่อหรือจากเพื่อนหรือจากพี่ที่เขามีรถแข่งหรือยังไง
ทีแรกก็จากพ่อแหละ
แล้วพ่อว่าไง
เขาก็ให้ลองรถบ้านก่อนรถบ้านๆแล้วค่อยๆขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มเร็วขึ้นเริ่มเร็วขึ้น
จำได้ไหมว่าครั้งแรกประสบการณ์เรากับการขับรถบ้านนั้น เป็นยังไงบ้างมีพลาดมีอะไรไหมเวลาเป็นไงลงทะเลไหมหรือยังไง
มันก็มีบ้างครับพี่
ฮะ
แต่ก็หลายรอบอยู่กว่าจะขับได้
ล่ะ กว่าจะเข้ารูปเข้ารอย
ใช่พี่
พอจะบอกได้ไหมว่าเทคนิควิธีการขับรถในส่วนรถแข่งนั้นใครบ้างที่เป็นคนแบบคอยติคอยบอกคอยเตือนคอยสอนเรา
มีพ่อแล้วก็ พี่วัดพิจิตร
เพราะจริงๆแล้วทางอู่พี่เจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมเองก็เรียกได้ว่าทีมงานหลายคนไม่ว่าจะเป็นวัดพิจิตรก็เคยเป็นทีมงานที่นี่
ครับพี่
เจมส์จูก็เคยเป็นงานที่นี่
ครับ
และทุกคนก็ออกไปเป็นเรียกได้ว่าทั้งเจ้าของอู่แล้วก็เป็นตัวขับแล้วอย่างปัจจุบัน
ใช่พี่
เจมส์ครับแรงกดดันในความที่ว่าเราเป็นลูกของเจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมด้วย ในส่วนนี้เวลาเราไปขับรถให้กับคนโน้นคนนี้มันมีอะไรที่เขารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเกรงใจไม่กล้าบอกไม่กล้าคุยกับเจมส์ไหม
มันก็ มีบ้างนะพี่
และในจุดนั้นเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองหรือบอกเขายังไง
ผมก็บอกว่า จ้างขับได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรหรอกพี่ ผมก็
เจมส์ได้
เหมือนว่าไงอะ รับจ้างขับธรรมดาอะพี่
สถิติเวลารถบ้านเคยขับไว้ดีสุดเท่าไหร่ครับ
เคยขับไปที่สุด12อะพี่10.2
10.2
เป็นรถบ้าน
เป็นรถบ้าน
รถบ้าน2,500พี่
2,500วิ่งไว้ดีสุด 10.2 ที่เคยขับไว้
ครับพี่แต่นานแล้วนะ
เกือบ นานแล้วด้วยเกือบจะลง
ใช่ประมาณ ปีกว่า2 ปีได้ละ2 ปีได้ละ
โอ้โห เกือบจะลงเลขตัวเดียวแล้วนะ
ใช่พี่
ประสบการณ์กี่ปีถามจริงตั้งแต่วันนั้นที่ย้ายมาจากบ้านตาบ้านยายปู่ย่าตอนนั้นย้ายมาแล้วมาเริ่มฝึก
ประมาณ คร่าวๆประมาณ2 ปีอะพี่
2 ปี จุดหนึ่งได้เปรียบเสียเปรียบที่พี่มองเห็นในความที่ว่าเป็นเจมมี่ เจมเองเป็นทั้งช่างถูกต้องไหมครับ
ใช่พี่
และก็เป็นทั้งตัวขับ
ใช่พี่
และก็เป็นทั้งตัวขับ
ครับ
อาการรถบอกได้
บอกได้พี่เพราะว่า เรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องอะไรผมก็ทำเองมั่ง ขับก็ขับเองก็พอรู้อาการรถ
ในการบอกอาการรถของที่คนที่เราขึ้นไปขับให้เขา ทุกสิ่งอย่างแน่นอนมีไหมครับเหตุการณ์ไหนที่แบบว่า อู่บางอู่หรือเจ้าของรถบางคนบอกเฮ้ยไอ้ห่าน้องน้องพี่ว่าไม่ใช่อาการนี้ นู่นนี่นั่น
ก็มีนะ
เออ
มันก็พอมีบ้างเป็นบางครั้งบางคราวอะ ดีบอกไปก็ ไม่เชื่อมั่งแก้อย่างอื่นมั่งบอกตรงนี้ก็ไปแก้จุดอื่น
เออ อือฮะ
ก็ เละ
ก็มีลงทะเลเหมือนกัน
มีเหมือนกันพี่เพราะว่า
เออ
แก้ปัญหาผิดจุดอะ
มีเหตุการณ์ไหนไหมครับตั้งแต่เจมส์ขับรถแข่งมาในช่วงเวลา2 ปีที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งน่ากลัวว่ะแม่งเสี่ยงว่ะมีไหม
มีพี่
เล่าให้พี่ฟังหน่อย
เรื่อง201รถขับ201ที่สนามสุพรรณพี่ เบรกไม่อยู่ มันเป็นเหมือนว่าไงอะพอเข้าเส้นไปแล้วปุ๊บ
เป็นไง
มันเป็นทางเนินแต่ว่าตอนช่วงทางเนินอะ มันเป็น เหมือนมันกระโดดรถอะ
อืม
นั่นแหละตอนช่วงรถลอยขึ้นมามันเบรกไม่อยู่พี่ ก็เกือบเหมือนกัน
เกือบเหมือนกัน ภาพนี้แวบขึ้นมาเลยไหมหรือยังไง
วาร์ปเลยอะ
<laughs> วับเลยเหรอ เออเจมส์ครับแน่นอนทุกวันนี้ระยะเวลาแค่2 ปีเองกับการที่เรียกได้ว่าโดดมาเป็นตัวขับแต่ประสบการณ์แน่นอนภาพรวมทุกสิ่งอย่างในอู่ เต็มไปหมด ที่พ่อทำอยู่รถแข่งเรียกว่าได้จับได้เห็นโดยตลอดถูกต้องไหม
ครับพี่
เออเจมส์คิดว่าสิ่งหนึ่งที่เจมส์จะพัฒนาได้ มากกว่านี้จะใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานนะพี่ เพราะว่าเรื่องเครื่องยนต์เรื่อง รถเรื่องอะไรผมก็ตอนนี้ผมก็เริ่มพัฒนาตัวเองเริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม
ไม่เหมือนแต่ก่อนพี่
พ่อเคยดุไหมถามจริง
โอ้
โหนี่คือยังไงพ่อดุใช่ไหมหรือยังไง
ประจำเวลาผมไปแข่งรถอะ
เออ
ไปกับพ่อเล็กแต่ว่าแรกๆแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยบ่น
เออ
เพราะว่า เรื่องการขับรถเนี่ยแหละ บางทีมีพลาดมั่งมีอะไรมั่งเขาก็บ่น
อืม พี่เห็นตัวขับบางคนเรียกได้ว่าต้องมีย้อมแอลกอฮอล์ก่อนขึ้นไปขับด้วยสำหรับเจมอ่ะ
ผมไม่เลยเพราะว่า เรื่องนั้นนะถ้าขับรถขับอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ยุ่งเลยพี่เพราะว่า มันอยู่ที่สติเรา
สำคัญที่สุด
ใช่พี่
รถเวทใหญ่ในอนาคตที่อยากจะขับหรือขยับไปมีไหมหรือว่ายังไง
มีพี่
บอกหน่อย
อยากขับพวก3,000โปรพวกเนี้ยอยากลอง แต่ยังไม่เคยขึ้นเพราะว่า ผมยัง ขับสนามอย่างพวกภูทรอยู่ไง ไม่ค่อยได้ไปงานใหญ่ๆเพราะว่างานที่อู่ก็ยุ่งด้วยช่วงนี้
งานอู่ก็ยุ่งด้วย
ครับ
นิยามความเป็นเจมมี่กับฉายามือสังหารให้พี่และเพื่อนๆฟังหน่อย ในจุดนี้มันมายังไง
ตั้งเองพี่
ตั้งเอง
ครับ
มือสังหารเลยนะว่าถ้าได้ขับแล้วต้องเอาให้ได้ว่างั้นเถอะ
ครับ
มีลูกท้อไหมเวลาขับรถเขาแล้วเวลาไม่ลงมีไหม
มี ก็ ว่ากดดันตัวเองอะ อยากให้เหมือนว่าไงอะ อยากให้มัน ไปได้ก่อนเนี้ย แต่ บางทีเราพลาดมั่งอะไรมั่ง
ในมุมมองเราที่เป็นตัวขับพี่อยากให้เราฝากหน่อย ฝากถึง พี่พิวเชื่อว่าตัวขับหลายคนก็อยากจะมีโอกาสได้พูด ความอันตรายความเสี่ยงในการขับรถแข่งแต่ละครั้ง แน่นอนทุกคนมีโอกาสที่จะเจอถูกต้องไหม
ใช่พี่
การดูแลในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำรถ อยากจะบอกอะไรถึงอู่เหล่านั้นบ้าง
ก็ อยากจะบอกเรื่อง การขับพี่แล้วก็ รถต้องพร้อม เช็คระยะเบรกเช็คอะไรพวกเนี้ยพี่ เพราะว่า ความเร็วล้อเล่นไม่ได้พี่ อันตราย
นี่ครับเพื่อนๆครับเจมี่มือสังหารลูกชายพี่เจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมเรียกได้ว่าตอนนี้ก็ขับรถอยู่หลายคันมาก โดดคันนั้นทีโดดคนนี้ทีเห็นตลอดในสนามเจมส์ครับทิ้งท้ายให้หน่อยครับ กิจการในส่วนนี้วันหนึ่งพ่อเราก็ต้องโรยลาลดลงไปกับอู่เจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐม วันนั้นเราจะรับหน้าที่สานต่อไหมครับหรือว่ายังไง
รับหน้าที่สานต่ออยู่แล้วครับพี่เพราะว่า มาขนาดนี้แล้ว ผมไม่ทิ้งแน่นอน
โอเคครับเทปนี้ฮะเคลียร์ประเด็นกันแบบง่ายๆครับรู้จักน้องก่อนเลยเจมมี่มือสังหารครับเรียกได้ว่าฝีมือดีมากครับพี่ๆน้องๆในวงการก็ลองดูแล้วกันผลงานน้องเยอะจริงๆช่วงนี้ขอบคุณน้องเจมมากขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
Are you ready?